หารถไปใช้งานกันคุ้มๆอยู่หรือเปล่าครับ แนะนำ Vios Gen 3 คันนี้เลยครับคุณผู้ชม ทะเบียน 7201 วันนี้ปรับลดราคาให้เลยพิเศษนะครับนะประจำเดือน ราคานะปกติบริษัทตั้งขายอยู่ที่ 339,000 แต่ณวันนี้ครับมาหาผมวุฒิเพชรยนต์เหลือราคาเพียงแค่ 299,000 ครับคุณผู้ชมนะครับผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับได้ 84 งวดเลย ตลอดอายุสัญญายางใหม่ทุกอย่างทั้งคันนะครับคันนี้สวยงามนี่ให้ดูเลย ด้านดงด้านในสวยงามโอ้โหอย่างกับป้ายแดงนะครับนะสภาพกริบๆวันนี้ดูคลิปนี้นะผมพาดูเม็ดอาร์ค รอบคันเลยนะครับนะพาเดินดูหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับทุกอย่างทั้งคันรับประกันเลยนะครับนะดูคลิปนี้จบสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับรถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับผมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับไปดูในคลิปเต็มได้เลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับกับผมวุฒิเพชรยนต์หรือว่าวุฒิวีออสมือสองนั่นเอง วันนี้วุฒิพามารับชมนะครับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกสักหนึ่งคันนะครับที่คันนี้บอกก่อนเลยว่าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับนะที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็น Vios Gen 3 นะครับตัว Minor Change นะครับเครื่องยนต์ตัว 2NR เป็นปี 2017 ครับคุณผู้ชม ที่เห็นอยู่ตรงนี้วันนี้ปรับลดราคาด้วยนะครับนะประจำเดือนนะครับนะปรับลดราคาลงนะครับณวันนี้ราคานะครับล่าสุดนะตอนนี้บอกชี้แจงกันตั้งแต่ต้นคลิปก่อนเลยนะครับราคาเหลือเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมได้ Vios นะครับ Gen 3 นะครับประวัติศูนย์นะครับเช็คระยะเข้าศูนย์ตลอดทุก 10,000 กิโลนะครับถ้าใครอยากได้รถสเปคแบบนี้นะครับซื้อจากแหล่งที่มาที่ไปอย่างชัดเจน เอกสารทุกอย่างคู่มือทุกอย่างครบสมบูรณ์นะครับเล่มไม่ชำรุดสูญหายและไม่มีประวัติการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับสีกอไม้แนะนำเลี้ยวมาหาวุฒิเพชรยนต์ได้เลยครับคุณผู้ชม วันนี้เดี๋ยวจะพามาไล่เรียงรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะครับ ว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง body นะครับโครงสร้างนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ผมช่วงลงช่วงล่าง เดี๋ยวนี้พาเจาะลึกพาดูทุกอย่างให้เคลียร์เลยละกันนะครับนะหากใครสนใจอยู่ คือดูคลิปนี้จบสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยววุฒิพามารับชมคันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ด้านหน้าตัวรถครับคุณผู้ชม นี่ โฉมหน้าตาตัวใหม่ก็จะเป็น minor change แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ตัว 2NR ก็จะปรับปรุงในเรื่องเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์แล้วก็ระบบเกียร์นะครับ ทุกอย่างมาให้หมดแล้วนะครับ แต่ตัวบอดี้ตัวฐานล้อทุกอย่างก็คือยังเหมือนเดิมนะครับคันนี้ไฟหน้าเดิมครับ เป็นแบบ multi reflector นะครับ ทั้งสวยทั้งใสนะครับ ไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวนะครับ ไม่มีรอยเหลืองขุ่น ไม่มีรอยคราบเฉี่ยวชน หรือว่าหมองคล้ำแต่อย่างใดนะครับ สเกิร์ตกันชนด้านหน้าทุกอย่างนะครับนะก็ยังเงาๆนะครับนะสะเก็ดหินนะครับ บอกเลยว่าเราเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะรถคือรถสภาพคือพร้อมใช้นะครับ ลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์ก็ขับกลับบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ไม่ต้องไปเก็บคอยเก็บงาน หรือว่าคอยปัญหาอะไรต่างๆ ไม่มีนะครับนะเราเคลียร์ทุกอย่างให้ครบหมดแล้วนะครับนะสวยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับ กันชนด้านหน้ากับตรงแก้มตัวรถนะครับก็สวยงามนะครับไม่มีรอยเบียดนะครับแล้วก็เส้นสายบอดี้ก็โอเคสวยงามอยู่นะครับนะทั้งคันรับประกันได้ นะครับ แวะดูล้อยางกันสักนิดนึงนะครับ ล้อแม็กคันนี้นะครับผม ก็ได้มาเป็นยาง Goodyear แม็กขอบ15ยางปี 22 ก็ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็สเปคหน้ายางที่ใส่มาคันนี้ก็จะเป็นตัว 185 นะครับทับ60ขอบ15นั่นเองนะครับด้านหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนั่นเองนะครับส่วนกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินมาในตัวเรียบร้อยอยู่ในโคมนะครับอันนี้ผมเดินห่างจากตัวรถประมาณ1เมตรนะให้เห็นตัวเส้นสายนะครับความคมนะครับของตัวรถนะครับนะทุกอย่างจะอยู่ในเหลี่ยมสันเดิมองศาเดิมทุกอย่างทุกประการอย่างแน่นอนนะครับแวะดูล้อหลังกันสักนิดนึงนะครับให้เห็นกันไปเลยว่าไม่มีแม้แต่รอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับผมเจ้าของเก่าก็ฝีมือก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมไว้ดูด้านก้นตัวรถสักนิดครับนี่ ด้านท้ายตัวรถมาเป็น Vios Gen 3 โฉมนี้สวยงามนะครับรู้สึกว่าดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ท้ายอีก2จุดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่นะครับยังไม่ฉมังนะเพิ่งจะออกรถมานะครับกังวลเรื่องการถอยจอดมีเซ็นเซอร์กะระยะไว้ให้แล้วนะครับนะอันนี้ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมให้เสียเงินหรือว่าวุ่นวายอะไรเลยนะครับนะครบจบใช้งานต่อได้เลยนะครับนะง่ายๆส่วนโคมไฟด้านท้ายครับแน่นอนอย่างที่เห็นตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสวยใสไม่มีรอยเหลืองขุ่นแตกร้าวแน่นอนนะครับโลโก้โครเมียมด้านหลังนะครับทุกจุดทุกอย่างทุกประการครบสมบูรณ์นะครับสวยงามนะครับอยู่ในตำแหน่งเดิมองศาเดิมทุกอย่างทุกประการแน่นอนจำทะเบียนให้ดีนะครับผม7201สนอกสนใจติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวพาดู body รอบๆกันก่อนละกันนะครับก่อนที่จะมาเจาะลึกลงเรื่องเกี่ยวกับตัวโครงสร้างนะครับ แวะดูแม็ก ให้นิกันสักนิดนึง นะครับฝั่งขวานะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดสีสันผิวพรรณตัวรถนี่ ดูความใสดูความเป็นแก้วเลยครับคุณผู้ชมเราทำการขัดเคลือบสีนะครับนะเคลือบเซรามิกให้ลูกค้าด้วยนะครับนะบอกเลยว่าขับไปออกไปนะไม่อายคนข้างบ้านอย่างแน่นอนนะครับรับประกัน นะครับยางปีเดียวกันทั้ง4วงนะเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะยางกู๊ดเยียร์นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อแล้วกันคุณผู้ชม เรื่องโครงสร้างนะเดี๋ยวพาเปิดดูพวกเม็ดอาร์คต่างๆแล้วก็พวกหัวนงหัวน็อตนะเดี๋ยวพารับชมแล้วกันนะ เราไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้วเราขายความจริงนะครับผม มาดูกันต่อครับคุณผู้ชม เม็ดอาร์คด้านข้างนะครับทุกอย่างเรียงตัวกันสวยงามนะครับไม่มีถอดไม่มีขยับองค์ประกอบเดิมๆทุกอย่างเดิมๆเลย นะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งประตูด้านหลังกัน นะครับเปิดกันไปเลยแบบนี้นะฮะรับประกันนะของเราไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับสีกอไม้มาอย่างแน่นอนนะครับรถเดิมๆนะครับนี่รอยคีบโรบอทเดิมจากโรงงานอยู่ครบแบบนี้ไว้ใจสบายใจได้เลยครับ นะฮะวันที่มาซื้อวันที่มาดูรถนะครับพาทีมงานพาช่างมาดูได้เลยนะครับเราโปร่งใสยินดีให้ตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับนะ นี่นะครับน็อตนะครับไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะครับด้านท้ายก็ยังเดิมๆแบบนี้ไม่มีการชนมาก่อนอย่างแน่นอนไม่ใช่ว่าเห็นราคาถูกแล้วรถต้องโดนชนมาหรืออะไรมานะของเราเพชรยนต์ไม่รับรถที่โดนชนหนักมานะครับจมน้ำไม่รับพลิกคว่ำไม่รับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีนะครับรับประกันเลยไม่เหมือนในโหนกระแส นะครับข่าวล่าสุดอย่างแน่นอนนะครับนะใครเคยดูแล้วคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม <coughs> มาดูกันต่อครับ ฝั่งประตูผู้โดยสารด้านขวามือด้านหลัง นี่ นะครับเรียงกันสวยงามแบบนี้เม็ดอาร์ค นะฮะที่เห็นนี้เป็นคลิปจริงนะครับนะไม่ได้ตัดต่อนะวิดีโอมันหลอกกันไม่ได้อยู่แล้วนะรถคันเดียวกันแน่นอนและสไตล์ผมก็ไม่ชอบหยุดคลิปในการถ่ายด้วยนะครับนะเปิดไปถ่ายให้ดูแบบนี้เลยอันนี้แหละคือเรียวๆนะครับนะเป็นความเรียวของจริงรถคันเดียวกันอย่างแน่นอนเบาะหลังก็เป็นแบบผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับตัดกับลายกราฟิกสีส้มแบบนี้นะครับสวยงามไม่มีชำรุดหรือฉีกขาดนะครับผม ดูกันต่อครับ นี่ แน่นอนครับไม่มีการชมตีลังกามาอย่างแน่นอนนะเม็ดอาร์คเรียงกันแบบนี้ นะครับไม่มีรอยเคาะรอยดึงนะครับทุกอย่างคือสมบูรณ์เดิมๆของเขาแบบนี้จากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับเบาะคู่หน้าแน่นอนครับสวยงามนะครับไม่มีชำรุดหรือว่าฉีกขาดแต่อย่างใด องค์ประกอบครบสมบูรณ์แบบนี้เลยแล้วคอนโซลด้านหน้าครับคุณผู้ชม ไม่มีรอยนะครับชำรุดหรือว่ารอยช้ำแต่อย่างใดนะครับทุกอย่างสภาพกริบๆปกติแบบนี้ทั้งคันอย่างแน่นอนเดี๋ยวพามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับผม ไปดูกัน นะครับ <coughs> ชึ่งเดียวติดนะครับ เดี๋ยวหรี่เสียงก่อนวิทยุ อ๋อเปิดแอร์กันซะหน่อย ปรับเบาะเปิดไฟหรี่นี่ดูครับเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 216,409 กิโลนะครับอันนี้แหละ มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมราคารถมันเลยเหลือแค่ราคาจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง 299,000 เพราะว่าเลขไมล์มันจะอยู่ประมาณ 200,000 แต่คุณผู้ชมนะครับของเรารับประกันเลยเพชรยนต์นะรถเกรดเพชรยนต์คัดเกรดมาคือรถหนึ่งเนี่ย จะมีประวัติเข้าศูนย์เช็คระยะได้เลยนะครับคุณผู้ชมขับรถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คดูประวัติย้อนหลังได้นะครับมันมาราคามันจะสมเหตุสมผลกับเลขไมล์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ให้ดูกันเลยว่าถึงรถมันจะเลขไมล์ 200,000 เนี่ยผมมองดูว่าไม่เยอะนะครับรถดูไม่เยอะรถเป็นปี 2017 หารเฉลี่ยตกวันหนึ่งก็ประมาณวันละประมาณ 90 80 90 โลถ้าใช้งานต่อวันนะก็เหมือนกับขับไปกลับอย่างเงี้ยครับไป50กับ50อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดลงให้ดูในช่องข้อมูลเพิ่มเติมอย่างครบถ้วนนะครับ ว่ารถคันนี้ใช้งานมาเท่าไหร่ แล้วก็หารเฉลี่ยแล้วจริงๆเราวิ่งวันหนึ่งเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องห่วง แต่ของเรา maintenance ทุกอย่างนะเข้าศูนย์ทุกอย่างทั้งหมดทั้งคันอย่างแน่นอน รับประกันเลยนะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับ ซื้อกับเรานะครับมีรับประกันให้ด้วยนะครับนะนี่ ดูกันต่อครับแอร์เครื่องเล่นวิทยุเดิมโรงงานแบบนี้แอร์เดิมๆของเขาแบบนี้ เป็นแบบอนาล็อกปรับมือนะครับ เอาจริงๆนะครับ จากที่ผมมองนะ จากคนใช้งานรถมาจริงๆก็ ระหว่างใช้งานแบบปรับดิจิตอลออโต้นะครับ กับแบบใช้มือบิดนะครับ จริงๆแล้วมันใช้งานก็ไม่ต่างกันเลยนะ ถึงแม้มันจะเป็นออโต้เราก็ต้องเอามือไปกดเป็นอยู่ดี หรือว่าเป็นแบบอนาล็อกเราก็เอามือไปสัมผัสไปหมุนมันอยู่ดี คือมันก็ใช้งานคล้ายๆกันนะครับแค่มันจะมีหน้าจอขึ้นมารู้สึกว่าหรูหรากว่าเดิมเท่านั้นเอง แต่ราคามันก็อาจจะสูงขึ้นมานะครับ ตามออปชันนั่นเองนะครับ ส่วนแอร์ก็ระดับความเย็นก็เท่ากันนั่นแหละครับคุณผู้ชมนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรนะฮะเกียร์อันนี้ก็เป็นเกียร์แบบออโต้ CVT นะครับผมแบบขั้นบันไดตามสไตล์ของ Toyota นั่นเองนะฮะสวยงามนะครับผมมาดูกันต่อครับคุณผู้ชมเพดานนะครับเดี๋ยวหมุนกล้องก่อนสักครู่นะคุณผู้ชม เพดานฟืนไฟติดครบสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยเจิมนะครับ รอยแบบขีดข่วนรอยเจิมนะครับ ของพระไม่มีนะครับ รับประกันนะทุกอย่างคือเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวจากนี้ไปนะครับผมขออนุญาตพามารับชมนะครับ ตัวเครื่องยนต์ด้านหน้าว่าเป็นอย่างไรนะครับ มีสิ่งผิดปกติไหมเช่น มีเสียงรบกวน เสียงแคม เสียงวาล์วหรือว่าสิ่งผิดปกติ เครื่องสั่นสวิง เครื่องไม่ดี อะไรแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมพามารับชมนะครับ หรือว่ามีคราบน้ำมันเครื่องอะไรเยอะไหมอะไรยังไงนะครับ เลขไมล์200,000เนี่ย เครื่องยนต์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพามารับชมนะครับ ไม่หยุดคลิปนะ ขอเน้นย้ำมาก่อนแล้วผมจะไม่หยุดคลิป จะถ่ายให้ดูความเรียวเลยนะครับ มั่นใจสบายใจได้เลยคุณผู้ชมให้ดูนะครับ ด้านหน้าตัวรถครับ นี่แผ่นเครื่องแผ่นเพจมกอยู่ครบสมบูรณ์ เครื่องยนต์เป็นรหัสตัวใหม่ เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ ตัว 2NR ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับ เกียร์นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบ CVT เรียบร้อยนะครับ ก็ขับขี่ดีนะครับ เดินเกียร์แบบ smooth นะครับ ในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็เนียนดี ทุกอย่างใช้งานค่อนข้างโอเค เครื่องครับ ไม่มีสั่น ไม่มีสะดุด ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับ ไดสตาร์ทอยู่นะ ดู ไดยังหมุนอยู่ นี่กล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวนะ ไม่มีควันหรือน้ำมันไหลเยิ้มขึ้นมานะครับสวนขึ้นมาไม่มีเลยนะเราดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆเดินเรียบๆแบบนี้ นะครับนี่ให้ดูเลย นะครับ จิบๆนะครับเรานะครับเป็นรถคัดเกรด นะครับผมราคาจะสมเหตุสมผลกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแน่นอนรับประกันได้นะครับด้านหน้าก็ไม่มีการถอดนะให้ดู นี่ น็อตด้านหน้าไม่มีการถอดนะน็อตคานทุกอย่างคือเดิมๆปกติทั้งคันแบบนี้เลย นะครับก็ขออนุญาตสรุปเลยแล้วกันนะครับหากใครสนใจ Vios นะครับตัว Gen 3 อยู่นะครับที่อยากเน้นก่อนเลยว่าอยากได้แบบฟรีดาวเลยนะครับฟรีดาวคันนี้ฟรีดาวได้เกือบทุกอาชีพเลยนะครับเพราะว่าราคามันปรับลดลงมานะครับก็สมเหตุสมผลนะครับและใช้งานบอกเลยว่าใช้งานกันยาวๆนะครับไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกังวลอะไรนะครับนะรถของเราเกรดเพชรยนต์นะครับนะยิ่งใหญ่มาตรฐาน 24 ปีตรงนี้นะครับไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังหรือว่าผิดความเชื่อมั่นอย่างแน่นอนรับประกันนะครับหากสนใจนะครับคันนี้อยู่นะครับนะรีบแคปหน้าจอนะครับทักหาผมนะครับนะ ID Line ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับหรือว่าจะโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์นะครับนะ 0910272415 นะครับสะดวกรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดรถ Vios คันถัดไปเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าจะเอารถนะครับ Vios มาลงให้ดูอีกแล้วก็อาจจะเป็นแบบ Vios ตัวใหม่ตัวหายากหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกแบบ Camry เอามาแบบปนๆให้ดูนิดนึงนะครับนะเผื่อใครสนใจเพราะว่ารถเรามีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับนะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปแล้วพี่ๆสวัสดีครับ